ครับครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนประกามร้อยเอ็ดครับแล้วก็วุฒิชัยอะไรของร้อยเอ็ดครับผม อ่ะเจอกันวันนี้กับวันที่เจ็ดเนาะใช่ไหมครับผมเพราะว่าลูกน้องบวชไปได้สองวันบวชวันที่ห้าเสาร์ห้านะห้ากรกฎาคมใช่ไหม หกผมปิดร้านหนึ่งวันวันอาทิตย์เนาะครับผมเจ็ดวันนี้วันจันทร์เปิดร้านครับเปิดร้านเราก็วุ่นกันทั้งวันครับตั้งแต่ตอนเช้าเลยตอนเช้าเนี่ยอสมเข้าตรวจนะเข้าตรวจร้านนะตรวจร้านคืออะไรตรวจยุงลาย ตรวจความสะอาดตรวจน้ำขังอะไรไหมประมาณเนี้ยของเขาก็เรื่องของเขาแหละก็ว่ากันไปครับ ยุ่งข้อที่หนึ่งก็อย่างนั้นยุ่งข้อที่สองก็คือ ครับสาธารณสุขมาอีกครับก็คืออ่าห้ามนอนกับเมียอีกสามถึงสี่วันนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้จะลงตรงไหนนะทีเนี้ยเพราะว่า ต้องหนึ่งต้องรอตรวจ มะเร็งปากมดลูกเพราะว่า เขาบอกว่าช่างวุฒิเนี่ย วัยเนี้ยเป็นวัยที่ ติดไวๆนะประมาณนี้เนาะโอเคถ้างั้นก็ตามเกณฑ์ครับสามไม่พอครับไฟดับทั้งวัน ครับเราก็ฝืนทำงานครับมีเครื่องปั่นไฟเป็นของตัวเองเราก็เลยทำงานได้นิดหน่อยฮะนิดหน่อยก็เลยได้จบคันนี้ไปเนี่ย ครับ อ่ะตัวนี้ก็เสร็จ ครับผมเป็นสีแดงนะครับทีแรกว่าจะใส่ล้อแม็กสีขาวครับก็เลยมีสีดำใส่ล้อแม็กสีดำก่อนสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้แม็กสีขาวหรือชอบแบบนี้ได้ก็โอเคยอมรับได้ผมก็จัดให้ครับคันนี้ปั้นใหม่ทั้งคันนะฮะครับ พิเศษก็คือไมล์ศูนย์กิโลนะฮะครับกุญแจสองดอกครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยตั้งแต่ล้อหน้าถึงล้อหลังเหมือนเดิมครับจะกกตะกร้าทุกสีเหมือนเดิมครับก็อีกหลายๆคันนะเนี่ยซาเล้งพ่วงข้างก็ยังโสดครับโอเคนะฮะซาเล้งพ่วงข้างยังโสดเดี๋ยวขออนุญาตเอาเข้าครับผมเพราะว่าตอนเย็นเนี่ย เด็กเลิกเรียนก็เยอะครับแล้วก็รถผ่านไปผ่านมาก็เยอะครับตอนนี้รถซาเล้ง ยังว่างครับ ตัวนี้มีเล่มชุดโอนเรียบร้อยนะครับสามารถสอบถามได้ครับตัวนี้ตามสภาพก็ยังว่างครับผม ครับตัวนี้ราคาหนึ่งหมื่นก็ว่างนะมีคนจะเอาสุดท้ายก็รอถามลูกถามเมียถามเต้าถาม อ่าแฟนถามพ่อถามแม่ก็ว่ากันไปอยู่หลายๆเจ้าครับตัวนี้เพิ่งจบเสร็จครับผมครับปั้นใหม่ทั้งคันครับส่วนตัวเนี้ยวันนี้ผมจะรีวิวแค่สองคันนะเพราะว่าเวลาไม่มากครับผมนี่รีวิวคันนี้คันปั้นใหม่ ครับแล้วก็รถคลิกไอ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่ตีเทิร์นมานะฮะ นี่ตัวนี้ก็เครื่องโคตรดีครับนิ้วจิ้มสตาร์ทมือเดิมๆครับผมรถมือมือมือเดียวนะฮะ ครับแล้วก็คันนี้ก็ยังว่างนะคันที่เป็นแม็กสีขาวนะ อันนี้ตัวนั้นเมื่อกี้ล้อแม็กสีดำตัวนี้แม็กสีขาวครับ ดูความสดใสของแต่ละคันครับหรือว่า ล้อแม็ก มันจะเข้าไปช่วยในการตัดลายหรือทำสวยหลายๆอย่างครับโอเคนะฮะ <coughs> ใหม่ครับยาวครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นนิ้วกิ๊บสตาร์ทมือ ยังว่างครับหมื่นห้า ครับตัวนี้ก็หมื่นสองห้า ครับคันนี้สองหมื่นครับรอส่งให้พี่ชายอยู่ที่อำเภอพลครับคันนี้สตาร์ทมือนิ้วกิ้มครับสองหมื่น up นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้ ตัวนี้เป็นคลิกร้อยสิบไอนะที่ผมเคยทำคลิปไปแต่ว่ายังไม่เคยขี่เพราะว่าฝนตกหนักสองสามวันที่แล้วนะนี่ แต่ นี่ครับ ใช้ขับขี่ส่งลูกไปเรียนอยู่สองวันนะ อ่าโอเค ถ้ามีเสียงลมเข้าไหมก็ขออภัย เอฟ ซี เพราะว่า ต้อง test ให้ลูกค้าดูนะฮะแต่ดัง ไปเดี๋ยวออกเครื่องดีอ่ะดับก่อนสตาร์ทมือกำเบรกข้างในก็ได้ ติดครับอ่าสตาร์ทมือกำเบรกข้างในก็ได้ ติดครับ เอาไปหมื่นเดียวพอหนึ่งหมื่นครับผมจัดส่งฟรีทั่วไทยนะจัดไปเลย อ่ะโอเคเก็บได้ ไป อ่าจัดเก็บไปแล้วเพราะว่าตอนข้ามครับต้องรอทำคลิปครับแล้วก็ จัดเก็บเข้าโกดังนะอ่ะส่วนคันนี้ก็อยู่ที่สองหมื่นเช่นกันนะฮะ ก็จะเป็นเวฟร้อยครับ ล้อแม็กหน้าหลังใหม่ยางนอกใหม่โช้คหน้าใหม่ตะกร้าใหม่ชุดสีใหม่ทั้งคันพิเศษใหม่ศูนย์กิโลของใหม่ครับผมแล้วก็ทอยเสียสเตปพักเท้าสวิงอาร์มเหมือนเดิมนั่นแหละก็เหมือนทุกคันสุดแล้วไม่ต้องคุยมากครับใหม่หมดแล้วก็อีกอย่าง เครื่องดีนะฮะ นี่ฟิตเครื่องในหมดเลย ยกล้อ บางคนถามบอกว่าทำไมต้องยกล้อทำไมต้อง อ่าเทสยกล้อด้วยหนึ่ง ดูความ สมมุติของเครื่องยนต์สำหรับผมนะแล้วก็สองดูแรงคลัตช์ครับถ้ารถดีมันจะยกล้อขึ้น ครับแล้วก็เวลากระชากจะมีเสียงอะไรไหมประมาณนี้ เนี่ยยกล้อ มีคอมเมนต์มี
ครับผมทักเข้ามาบอกว่ารถเรียงแถวอยู่เนี่ย
มันสมราคาแค่สอง
บาทผมก็ถือว่า ท่านดูถูกเกินไปนะเพราะว่าอะไรตั้งแต่ล้อแม็กก็ สองพัน กว่าครับยางนอกหน้าหลังก็
สามสี่พันนะครับอันนี้คือประมาณนี้นะที่ไล่ให้ฟังท่านบอกว่าเรียงแถวอยู่เนี่ย
ประมาณคันละ สามพัน บาทผมว่าคำนี้ไม่ work ไม่แฟร์สำหรับผมนะอุตส่าห์ตั้งใจครับได้ยินแล้วก็ท้อนะโอเคครับ ตัวนี้จะเป็นลายสีแดงล้อแม็กสีดำนะฮะที่ทำเสร็จวันนี้ แล้วก็ดูใส่กันกับคันนี้ครับตัวนี้จะเป็น ลาย แดงดำล้อแม็กสีขาวมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ แต่
ยกล้อ สรุปแล้วก็
รถยังเหลือ ร้านสต็อกเยอะนะฮะตัวนี้แค่ส่วนหนึ่งอีกด้านในก็อีกแคบนะฮะนี่ ดูเลยสั่งได้เลยว่าจะเอาแบบสวยแบบเนี้ยสาม
สี่คัน
รีวิวเนี่ยหรือจะเอาตามสภาพที่ผมรีวิวเหมือนเดิมก็ได้
เท่าไหร่ขอให้บอกมา
เราจะติดพ่วงข้างให้ด้วยก็ได้หรือจะเอาแค่ขี่ไปไร่ไปนาก็พอนะฮะพ่วงข้างเราก็มีทั้งพ่วงข้างมือสอง แล้วก็พ่วงข้างใหม่นะฮะฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยครับผมมาเย็นนี้คุยกันเหมือนเดิมครับ ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนนะเหนื่อย ครับผม
ก็ขอ
ครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ